สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเล่นตะเกียงกันนะครับ ก่อนจุดแล้วก็ปั๊มลม ปั๊ม ปั๊มให้มันแน่นนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปดู หมุนไปหมุนไป ไปดูเช็คว่าตัวจ่ายน้ำมันนะครับ ตัวจ่ายน้ำมัน เริ่มต้นเนี่ยต้องหมุนไปประมาณเศษ1/4ของระบบ เปิดหมุนหมุนสัก อันนี้เทสแล้วนะครับ จุดไม่ถึง ปิดวาล์วกลับ เปิดหมวกออก แล้วก็ถอดโป๊ะออก แยกร่างให้เป็นกระสือซะเลย เพราะไฟแช็กเราจุดไม่ถึง ฉะนั้นเราจะทำขั้นตอนการจุดใหม่ เปิด หลังจากนั้นเราก็เปิดวาล์วน้ำมันออกมา แล้วก็จุดด้วยไฟพรึบเดียว อันนี้มีคนเดียวนะครับ ไม่มีคนช่วย หรือถ่ายตอนจุดไม่ทัน หลังจากจุดติดแล้ว ก็จะหมุนวาล์วน้ำมันสักหน่อย เพื่อปรับแสงน้ำมัน หลังจากที่มันได้แสงก็จะติดนะครับ อันนี้เจ้าคุณทหาร อายุประมาณ 60 กว่าปี หลังจากจุดหน้าไฟนิ่งแล้ว เดี๋ยวไปฟังเสียงขู่ของตะเกียงกันนะครับ เสียงอย่างกับฝนตกเลย